สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาแนะนำวิธีการเลือกน็อตปรับแคมเบอร์และวิธีการติดตั้งกันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ อย่าไปใส่ใจกับหัวตรงนี้ เห็นไหมไม่เท่ากัน จุดที่เราต้องให้มันเท่ากันจริงๆนะครับ คือลูกเบี้ยวครับผม ลูกเบี้ยวตัวเนี้ย ต้องเท่ากับอันนี้นะครับ ตัวนี้ต้องเท่ากันนะ ขนาดของลูกเบี้ยวกับความโตของแกนตรงนี้ครับ มันต้องเท่ากันนะครับผม แล้วมันติดตั้งยังไงมาดูกันก่อนนะครับ ปกติเนี่ยตรงโช้คนะครับรูตรงนี้มันจะไม่ได้กลมนะ มันจะสไลด์ไว้ นี่ครับ มันจะขยับได้นะ มันมีระยะอยู่ ตรงนี้เขาไว้ปรับแคมเบอร์นะครับผม ถ้าเป็นน็อตเดิมโรงงานเนี่ย เขาจะใช้ความโตของตัวเนี้ย มีหลายเบอร์นะครับ ที่ศูนย์ก็ตั้งเขาจะเปลี่ยนน็อตเอา แต่ว่าเราไม่สะดวกจะเปลี่ยนน็อตไล่หาขนาดนั้น เราก็ใช้ตัวเนี้ยเป็นการปรับมุมเอานะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูการทำงานของมันนะครับ ก่อนเราใส่นะครับ เราต้องเอาชิ้นนี้ใส่เข้าไปอย่างนี้ก่อน นะครับผม แล้วก็ใส่เลย ดูเดือยนะ มันจะมีเรียกอะไร เงี้ยงปะ <laughs> เงี้ยงเงี้ย ให้มันไปเกี่ยวกับข้างหลังนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวนะ ใส่ไป เกี่ยวไว้ข้างหลังแบบนี้ นะครับ อีกข้างนึงก็เหมือนกัน มันจะมีไอ้เล็กๆตรงเนี้ยให้ไปเกี่ยวข้างหลัง นะฮะ เกี่ยวละ แค่นี้นะครับ แล้วก็ขันล็อก ขันล็อกไว้ให้พอตึงนะครับ นี่ครับ เราก็ไขตรงนี้ให้พอ ตึงๆนะครับ ไม่ต้องแน่นมากให้พอแบบพอมันยังขยับได้อยู่อย่างนี้ ถ้าแน่นมากจะไขไม่ไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเป็นการตั้งระดับแล้วเราจะเอาเท่าไหร่ อันนี้ผมจะใช้ตัววัดระดับนะครับ ผมจะหาศูนย์ก่อน อันนี้วิธีการนะครับ คือจริงๆคันไหนเท่าไหร่เนี่ยต้องไปหาเองนะ มันไม่ได้เหมือนกันทุกคัน อย่างเงี้ยผมจะเซตก่อนเลย ผมจะเอามุมล้อเท่าไหร่ผมตั้งก่อน ผม reset ให้เป็นศูนย์ก่อนแล้วผมหา อันนี้ของผมนะ เนี่ยเราไขได้แล้วทีนี้สังเกตตรงนี้มันจะขยับ นะ มันจะดึงเข้าไป ถ้าเราไขออกมามันก็จะยืดออกมา เห็นไหม เนี่ยมันจะขยับอยู่ได้นิดนึง นะฮะ เห็นไหม มันจะเลือกแคมเบอร์ตามที่เราต้องการนั่นแหละ ก็จะเป็นการปรับมุมล้อ นะฮะ นี่ นะครับ เอาค่าไหนก็ล็อกได้เลยนะครับ ส่วนค่าก็ดูตรงนี้ก็ได้พี่ เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ เดี๋ยวผมจะไขนะ นะฮะ เห็นไหมแบะออกแล้ว ทีนี้ถ้าจะเซตยังไง พวกนี้ก็ผมก็ต้องไปหาเสาที่ calibrate ให้เป็นศูนย์ก่อน แล้วผมจะเอา camber เท่าไหร่ผมก็แปะที่รถ แล้วก็ขึ้นเครื่องตั้งศูนย์ วัดบนเครื่องตั้งศูนย์อีกทีหนึ่งเพราะเราต้องไขจากด้านในรถนะครับไขแบบลอยแบบนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวพี่ซูมออกหน่อย อันนี้คือรถแขวนอยู่แบบนี้ยังตั้งไม่ได้นะครับ ต้องเอาน้ำหนักกดให้เข้าที่ก่อน แล้วก็ calibrate ตัวนี้นะฮะ calibrate ตัวนี้ให้เป็นศูนย์ กับเสาอะไรก็ได้ที่มันได้ระนาบนะครับ กดให้เป็นศูนย์ก่อน แล้วถึงจะมาแปะเพื่อจะหาว่าเราจะลบจะบวกเท่าไหร่ พวกนี้ค่าพวกนี้ต้อง calibrate นะครับ ค่านี้ยังใช้ไม่ได้นะครับอันนี้ผมจำลอง ประมาณนี้ เดี๋ยวดูอีกทีนะ ผมจะไขให้ดูว่ามันตั้งยังไง เห็นไหมยืดออกมา หุบเข้าไป นี่อันนี้หุบ ยืดออกมาเห็นไหมโอเค ก็ลองไปใช้ดูครับ ตัวนี้ก็ขายใช้ได้อยู่ ไม่ต้องมาถามซื้อที่ผมนะ ผมไม่มีขายครับ อันนี้ผมมาแนะนำใช้นะครับผม แต่ถ้ามาตั้งศูนย์ที่ร้านผม ผมมีบริการครับ สวัสดีครับ